ตัวแทนซีดานจูด ราชาคนใหม่ของราชันชุดขาว
เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ เขาเป็นนักเตะที่มีอนาคตที่ยอดเยี่ยม และเขาพร้อมที่จะเล่นให้เรอัล มาดริด ผมหวังว่าเขาจะมีอาชีพที่สุดยอด
พูดแล้วก็หาว่าอวย มันเก่งจริงนะเฟจูดนั้นคือปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้ เริ่มลีกใหม่ประเทศใหม่ เพื่อนร่วมทีมใหม่ 4-5 นัดแรกก็ไม่ปรับตัวเลย สรุป 4 เกมในลาลีกาก่อนเบรกทีมชาติเขายิงไปแล้ว 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์
เขาปรับตัวได้ดีกับลาลีกา กับสไตล์ของเราเขามหัศจรรย์เอามากๆ การไปเยอรมันทำให้เขาปรับตัวได้ดี
แต่ก่อนจูดใส่เบอร์ 22 ที่โค้ชแนะนำเพราะโค้ชเห็นว่าจูดมันเล่นได้หมดเลยว่ะในตำแหน่งกองกลาง เลยเอาเบอร์ 4 เบอร์ 8 เบอร์ 10 มารวมกันซื้อว่ามัดรวมมาเลยกับการเล่นที่ครบเครื่อง พอจูดมารีมาดริดในดีล 133 ล้านยูโร หรือประมาณ 4,500 ล้านบาท แกขอเบอร์ 5 เบอร์ในตำนานที่เป็นเบอร์เก่าของซีเนดีนซีดาน แต่จูดบอกไม่อยากจะวัดบ้าง แค่อยากสืบทอดไปฟังว่าจูดพูดว่าไง
ผมเคยพูดในการให้สัมภาษณ์หลายครั้ง ว่าผมชื่นชมซีเนดีน ซีดานมากแค่ไหน มรดกภายในสโมสรและหมายเลขนี้ ผมไม่ได้พยายามที่จะเป็นแบบเดียวกับเขา ผมแค่พยายามจะเป็นจู๊ด เพียงแต่มันเป็นการแสดงความเคารพต่อความยิ่งใหญ่ของเขา
เกจิอาจารย์ฝั่งนั้นมองว่าก็ไม่ได้ติดอะไรที่จูดจะใส่เบอร์นี้ ที่จริงจูดอยากได้เบอร์ 22 เบอร์ในดวงใจ แต่รูดิเกอร์จองไว้แล้ว เพราะจูดมีคุณสมบัติทางร่างกายและความสามารถด้านเทคนิคในระดับของซีเนดีนซีดาน ศักยภาพของเขามันดูไร้ขีดจำกัดเลยล่ะ เพราะเกมการเล่นของเขามันมีหลายมิติ จูดวิ่งไปทั่วทุกพื้นที่ จูดมีเทคนิคที่มหัศจรรย์ จูดมีความฉลาดในการเล่นทั้งที่ยังมีอายุน้อยยิ่งเล่นก็ยิ่งจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่พิเศษจริงๆ ก็คือการที่จูดมองเห็นการเล่นไกลกว่าคนอื่น 3 หรือ 4 ขั้น นี่คือคุณสมบัติเฉพาะที่นักเตะชั้นยอดระดับท็อปเท่านั้นที่จะทำได้ จูดมีคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างที่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ในคลาสเดียวกับซีดาน ซึ่งซีดานเองก็เห็นด้วยในบางประเด็น เพียง 4 ปีจากเบอร์มิงแฮมสู่นักเตะตัวอนาคตของรีมาดริดคลาสขึ้นพรวดพราด จูดมั่นใจขนาดหนักถึงกับพูดว่า ตอนนี้จูดเก่งกว่าปีก่อน 10 เท่าระดับการเล่นที่มาดริดสูงมาก ซึ่งจูดก็เป็นเหมือนฟองน้ำที่จะซึมซับทุกอย่างที่เพื่อนร่วมทีมบอก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจูดถึงเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้ดี มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าจูดจะขึ้นไปถึงระดับเดียวกันกับซีดานได้หรือเปล่า
แล้วเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่ผมมีความสุขจริงๆ ที่ได้รับเกียรติให้สวมเบอร์นี้